โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับนายโนหนึ่งนั่นเองนะครับผมอยู่ในเกม Roblox นั่นเองนะครับมีบางคนก็มีท้า PVP กันนะครับผมนะฮะซึ่ง ตอนนี้ด้วยนะครับ โดนคนท้า PVP นะครับผม นะ ก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาสุ่มแล้วไม่รู้ว่าจะได้ผลอะไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับถ้าใครมีสูตรไหนบอกก็คอมเมนต์เลยนะครับผมเดี๋ยวผมมาทำคลิปสุ่มให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสุ่ม ผลปีศาจให้ดูนะครับผมนะฮะแบบไม่ต้องใช้สูตรไม่ต้องใช้สูตรอะไรนะครับผมนะ ก็ เดินไปสุ่มกันแบบหน้าด้านๆนะครับผม <laughs> นะฮะก็ ถ้าหายไปไหนหลายวันนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะฮะก็ช่วงนี้ก็ไม่ว่างเนาะ โอเคก็เพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับว่าเราจะได้อะไรมั่งนะครับผมปะ นะฮะเราจะได้ผลอะไรนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยววิ่งรอบคาเฟ่แป๊บหนึ่งนะครับ นะฮะ วิ่งไปเลยนะครับผม โอ้มีคนไทยด้วยนะครับมีคนบอกรักลุงด้วยนะครับผม <laughs> โอ้ได้ผลอะไรเนี่ย ดูหน่อยดูหน่อยได้ผลอะไรอ่ะ <laughs> ผลเกลือนะครับทุกคน เกลือจัดเลยนะครับเดี๋ยวเราวิ่ง กันต่อนะครับ สักรอบหนึ่งนะครับผม มีรักลุงก็มานะครับ กระตุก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  มีคนจะมาฆ่าเราด้วยนะครับผมนะ <laughs> ดูดิทุกคน มีคนจะมาฆ่าเราด้วยนะครับผม เราได้หนึ่งรอบแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับผม กระโดดสัก5ครั้งนะครับ3 4 5นะครับ แล้วก็ถือโยรุนะครับเดินไปแล้วก็ฟันหัวแม่งเลยนะครับ แล้วก็สุ่มเลยนะครับมาดูกันนะครับว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับผม ขอผลดีๆหน่อยนะครับบาย มาแล้วมาแล้ว อ้าวเดินไม่ไป มาทุกคนเอา มาเรามาดูพร้อมกันนะครับว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับผม อ้าวหนึ่งสองสาม ผลอะไร <laughs> บังไหมอ่ะผลบากี้นะครับโอ้โหโคตรเกลือเลยนะครับ เกลือจัดๆนะครับผมนะใครมีสูตรอะไรนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมนะ ก็ วันนี้นะครับผมจะมา ขายผลปีศาจนะครับผมใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาเลยนะครับแล้วก็ลิงก์เฟซอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปไว้เลยนะครับผมนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลปีศาจผมมีอะไรมั่งนะครับผมนะฮะ ก็ ผมจะขายนะครับผลปีศาจนะครับผมนะ ก็เป็นผลปีศาจของมังกรนะครับส่วนมังกรบิ๊กมัมแล้วก็พิษแล้วก็โมจินะครับผม แล้วก็กาวิตี้หิมะนะครับผลหมีผลสายฟ้า ผลโดฟ้าผลสั่นนะครับผมนะ ก็ใครอยากได้อันไหนก็คอมเมนต์มาเลยนะครับผม ราคาตกลงกันได้นะครับแล้วก็มีผลมังกรถาวรนะครับผมขายอยู่ที่250 บาทนั่นเองนะครับผม ใครอยากได้ก็สามารถทักเฟซมาได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับชื่อเฟซนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผลปีศาจที่จะเอามาขายนะครับผมนะฮะใครอยากได้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับก็คลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ มาสุ่มผลปีศาจให้ดูนะครับผมนะฮะก็เกลือไปนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวกลับมาคลิปหน้านะครับ ถัดไปอีก2 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมมาสุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีคนดูคอมเมนต์หรือเปล่านะครับว่าใช้สูตรไหนผลจะดีนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็โรงงานก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปตีกันเลยนะครับเราจะได้หรือเปล่านั่นเองโอ้โหมีคนไปตีเยอะแยะเลยนะครับ ดูแล้วไม่น่าจะได้นะครับ โอ้โหเยอะมาก ดูดิ ขอใช้เคียวนะครับ อ้าวค้างซะงั้นนะ เป็นอะไรเนี่ยโอ้ยเกม พันซี่ โอ้โรงงานจะพังแล้ว ได้แค่เงินนะครับ อ้าวออกไม่ได้ด้วย <laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ยทุกคนผมติดอยู่ในโรงงาน <laughs> ออกไม่ได้ เย็ดเย็ดเป็ด <laughs> ออกไม่ได้ครับ ติดอยู่ในโรงงานนะครับผม ฮะติดในโรงงานเฉยเลยนะครับ วาร์ปไปก็ได้นะครับผมไม่เป็นไรนะครับ เล่นในโทรศัพท์ไม่รู้เป็นอะไรนะครับทุกคนมันชอบค้างมากเลยนะครับ นะ ไม่รู้เป็นอะไรค้างตลอดเลยนะครับผม นะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับกับการสุ่มผลนั่นเองนะครับผมนะคอมเมนต์มาเลยนะครับอยากให้ผมใช้สูตรไหนนะครับผมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมก็คลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ